นี่
เอาพ่อคือดีใช่ไหมคือดีนะครับ
ครับเสียกะครับถือแถมไปผู้ใดซื้อควายก็ได้ไปส่งส่งควายก็ได้เสือน้ำครับผมนี่ครับ
โอ้ สอสมบูรณ์ฟาร์มนะพ่อเนาะ
ครับเสือฟาร์มครับผมเพราะ
โอ้เสียงามเลยครับ
ครับเพราะได้ขึ้นฮอดกันบ่ต้อม
อืมเอา
เอ่อเพราะได้ว่าเพราะได้ขึ้นฮอดกันครับผม
ครับพ่อขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้
ครับ ครับถือว่าที่ผ่านมาตอนรับดีครับขอบคุณครับครับ
อ ครับ ครับพ่อขอบคุณคร
ครัับครับ
บ
สวัสดีครับบ่าวต้อมครับ อ่ามื้อนี้ก็ เวียนมาคือเก่าละครับเป็นเปิดราคาควายของพ่อสมบูรณ์ครับ อ่าอยู่บ้านฝั่งแดงตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ อ่ามื้อนี้มีน้ำกันมาอยู่มีอยู่เจ็ดรายการบ่าวต้อม ครับกะ อ่า ให้เบิ้งให้จบคลิปครับผม
ครับ
ท้ายๆก็มีที่เด็ดครับรับมวลไปหนาคือเก่าครับผม ครับ
พ่อคลิปที่แล้วเป็นไงครับขออนุญาตถาม
ครับคลิปที่แล้วก็ถือว่าตอบรับดีว่าต้อมตอบรับถือว่ามัดทุกตัวเลยครับ ครับถือว่า
อุ้ยหมานคักนะพ่อเนาะ
เปิดไปบ่เอาหลายได้อบ่ต้อมเปิดให้อยู่น้ำกันได้ครับกับแบ่งกันให้เพิ่นไปต่อได้คือกันบ่ต้อม
เอาโอเคครับพ่อ
ครับ
เดี๋ยวผมเสียเวลาแล้วครับเดี๋ยวพาไปเบื้องละเอียดของคมแรกครับ
ครับ
พ่อคมที่เห็นนะครับเป็นไงครับพ่อใหญ่นะพ่อ
โคมนี่เป็น แม่ลูกบ่ต้อมเป็นลูกตัวผู้บ่ต้อม แม่ของเพิ่นก็คือ อ่าส่วนสูงร้อยสี่สิบแปดบวกลบบ่ต้อมรับประกันไว้สี่สิบเจ็ดบวกลบก็ได้บ่ต้อมเพื่อเป็นการว่าบ่ได้นั่นกันบ่ต้อมกับลูกชายตัวนึงครับเป็นลูกของช้างอุดรบ่ต้อมครับ อายุประมาณห้าเดือนกว่าบ่ต้อม
อุ้ยพ่อใหญ่คักเนาะ
ครับถือว่าใหญ่คือว่ามาดีบ่ต้อมนะครับขนาดว่ายัง ยังบ่ทันสมบูรณ์เนี่ยบ่ต้อมนี่ หัวก็จะได้กินดีมาอยู่สามสี่มื้อก็ถือว่าต่างตาไว้อยู่บ่ต้อม
<laughs>
อืมต่างไว้เลยครับ
อุ้ยพ่อผมสอนกระดูกแข้งขาเพื่อน
ครับความสูงไปต่อได้บ่ต้อมเพราะว่าเพิ่น เพิ่นแห้งอยู่ไหมบ่ต้อม
พ่อไม่ได้ลูกใดแล้วครับ
คิดว่าเฮากับบ่จักเนาะบ่ต้อมเฮากับประเมินเบิ่งตัวนี้กับบ่น่าสิเกินตัวที่สี่บ่ต้อม
อ
ตัวนี้ครับผม
ืม พ่อราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ บ่ต้อมเปิดจนว่าเสียวเลยบ่ต้อมเพราะว่า คือเห็นตะกี้แม่บ่ต้อมก็เลยว่าเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทบ่ต้อม
โอ้ยพ่อตะกี้บ่มีเงินสามแสนนี่บ่ได้ของเพิ่นดอกเนาะ
ครับตะกี้บ่มีเส้นสามแสนบ่ได้มาบ่ายหรอกบ่ต้อม สามแสนฮอดบ่ได้ของเพิ่นซ้ำคุละ
อืม ลูกซ้ายตัวผู้เป็นลูกของช้างอุดรที่พ่อ
ครับผมเป็นลูกช้างอุดรเป็นลูกช้างอุดรบ่ต้อม
เอา ไล่ลูกของเบิ่งนะครับ
ค่อยๆ ครับ
โอ้ยพ่อลูกเพิ่นไหมครับ
เป็นลูกช้างอุดรบ่ต้อมเป็นแต่ว่ารูปหล่อมากบ่ต้อมเขากลางดีครับหน้ากระบาลหัวถือว่าเปิดดีบ่ต้อมแข้งขาก็ถือว่ามาดีครับผม
โอ้พ่อมันให้ลูกดีด้วยเนาะ
ให้ลูกดีมากเลยครับ ถือว่า
พี่น้อง
ควายน้อยตัวนี้คือว่าร้อยหกสิบกว่าคืออยู่บ่ได้บ่ต้อม
โอ้มีรุ่นครับพ่อ
ครับมีรุ่นเพราะแต่แม่เพิ่นขันอ้วนมากอะถือว่าบ่อยู่แล้วบ่ต้อมร้อยห้าสิบครับผม
แม่นครับเพราะว่าเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่พร้อมนะครับ
เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ครับ พันธุกรรมดีได้บ่ต้อมเป็นสายป่านสุรินทร์ครับแม่นี่ครับ
โอ้ยแม่ใหญ่ครับพี่น้องครับ เอาพ่อย่างวนให้พี่น้องในเบื้องทางย่างทางเดินเพื่อนนะครับ
ครับ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าของกะนั่นเลยครับควายแม่นี่ครับถือว่า ตอบโจทย์พี่น้องเลี้ยงมาบ่าวต้อมจะว่าเลี้ยงง่ายครับหญ้าคือตัดมาเลยบ่าวต้อมหญ้าแบบใดก็ตามครับ
เอาพี่น้องครับเบื้องทุกส่วนเด้อครับคัน
ครับ
พี่น้องอยู่ทางไกลนะครับ ผมอยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับ คือควายแม่ใหญ่กระดูกโครงสร้างเพิ่นดีครับ คือตอนนี้เนี่ยเพิ่นได้ลูกซ้ายเดินตามมาตัวนึงเป็นลูกของช้างอุดรกระดูกแข้งขายาวๆครับพี่น้องสีเหลืองอุ้ยหุยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ความสมบูรณ์เพิ่นท่านพร้อม้นะบ่าวต้อมเนาะ
โอ พ่อผมถือว่าเพิ่นกระจายลูกคักอยู่เลยครับ
ครับ เคยซื้อตะกี้แม่ว่าต้อมแม่น้อยๆก็ซื้อเพิ่นหกหมื่นห้าตัวน้อยหนึ่งหอบไปท่านเศร้านม <laughs> มาฮอดบาทนี้ครับผม
พ่อ พ่อมาซื้อจังใดขึ้นได้ของเพิ่นมาครับ
โอ้ยเพิ่นแบ่งบ่าวต้อมเพิ่นก็มันหลายตัวบ่าวต้อมนี่ฟาร์มใหญ่เพิ่นได้บ่าวต้อมนี่แห่งบ่แห่งบ่อยากบอกเพิ่นนะครับ เพิ่นถือว่าเพิ่นแบ่งให้กันไปมาหาสู้กันนะบ่าวต้อม เพิ่นก็เห็นเพิ่นก็สิเหลือตนว่าไปเปิดแล้วพอกันเทิงบ่อยากเปิดว่า เอามาแล้วก็เลยอยากแบ่งพี่แบ่งน้องที่แม่บ่าวต้อม ก็มาต่อกันเบิ่งซะก่อนครับมา หืออยู่ใกล้กันเน้นมาเบิ่งตัวกิ่งว่าต้อมมากินข้าวกินน้ำยุ่มกันพี่บ่าวต้อม
ครับได้ครับพ่อเอาพ่อเขาข้างหลายตัวเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ครับ
ตัวไม่ครับสองบ่าวต้อมครับนี่ครับ
รายละเอียดเป็นไงเนาะครับ
โอ้แม่นี่ก็ถือว่าพิเศษอีกแม่หนึงได้บ่าวต้อม แม่นี่ครับเป็น เป็นแม่ลูกสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบ่าวต้อมรับประกันไว้ร้อยสี่สิบบวกลบบ่าวต้อม ลูกเพิ่นก็เป็นลูกไอ้สาวครับเป็นลูกสาวของเจ้าเก้ายอดบ่าวต้อม เจ้าเก้ายอดก็คือเป็นควายของกำนันโปรดอุทัยธานีบ่าวต้อม
ครับ
กับแม่
พ่อ
ครับผม
พ่อก็จะมีใบให้เนาะ
ครับมีใบมีเอกสารครับผม
โอ้ยแม่บอกไงพี่น้องเนื้อหนังดีดีกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ
ครับผม ครับหัวโหนกดีมากแล้วครับลูกเพิ่นถือว่ามาดีครับนั่นคือสีดอกเหล้าครับ
นี่ครับ คือใบเด้อครับพี่น้อง
ครับ หน้าตาแม่ก็ถือว่ามาดีได้บ่าวต้อมหน้าตาดีนะครับไล่หน้าไล่หลังถือว่าดีบ่าวต้อม หลังตรงดีครับผมนี่เป็นแม่ที่ ลูกที่สองถือว่าพอดีได้บ่าวต้อมนี่ ถือว่าผู้ใดไปเลี้ยงเป็นเจ้าของก็ถือว่าเลี้ยงไปบ่เบื่อครับ เกี่ยวหญ้ากับบ่ขั้นครับขันขันตรงสิครับผมพี่น้องนี่ตรงสิครับ ลูกเพิ่นกับหัวก็ได้เดือนกว่าได้บ่าวต้อมนี่
พ่อครับจังซี่เด้พ่อเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ให้พี่น้องได้ไปต่อน้ำกันครับผมเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทบ่าวต้อม ผู้ใดมักก็ถือว่าทั่วมาโลดบ่าวต้อมนี่
อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นเด้อครับ
ครับถือว่ามาดีบ่าวต้อม ปาก
พ่อเพิ่นจะเป็นควายที่หน้าใหญ่เขาเปิดกว้างดีเนาะ
ครับผมเป็นสายเพชรอุดรบ่าวต้อมปากใหญ่ครับช่วงนี้หูฟันล่ำแล้วก็ ตาปูปากใหญ่กินยาหลายครับนี่ครับช่วงนี้ครับ
นี่ใส่ใจคอนี่เชื่องคักนะครับ
โอ้นี่ใส่ตั้งไปใช้กับยูบ่าวต้อม แล้วก็เขากับผู้ยิ่งผู้ยาเด็กน้อยได้บัดบ่าวต้อมควรจะนี่ครับ ผู้ใดไปเลี้ยงกะ ผู้ใดมักกะโทรมาต่อรองได้เนาะว่าต้อมเนาะ
ครับ
แกจะเพิ่มว่าพอสมบูรณ์เปิด ถือเปิดแพงกันว่าครับคือต่อรองกันเบิ่งครับ ให้ราคามาขันขันคือซ่องมักของพ่อสมบูรณ์ก็ให้เราได้ว่าต้อม บ่ได้ว่าเอาหลายอย่างบ่ต้อม พ่ออยู่ได้กะแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลยครับผม คือเห็นอย่างจำจำม่านเพิ่นก็เปิดห้าหกหมื่นดอกว่าจำแม่งสิครับผม อันนี้คือเฮาลูกตัวเมียเฮายืนท่าเลยไหมบ่ต้อม
ครับพ่อ พี่น้องครับควายเวิร์นแม่หน่อยนะครับแล้วก็ลูกสาวเดินตามเป็นลูกของเก้ายอดนะครับ
ครับ เบิ้งครับเบิ้งหน้าตารถบ่ต้อมเบิ้งหัวโหนกดีดีครับบ่ต้อม
พ่อสอนลูกเพิ่น
สวรรค์ลูกเพิ่นครับเสื้อที่ออกมาเป็นตัวเมียได้อพี่น้องนี่ก็ได้ แม่นบ่บ่ต้อม
แมนครับพ่อ
ครับถ้าออกมาเป็นตัวเถิกกับบ่ขี้ไล่บ่ต้อมถือว่านี่เป็นตัวเมียครับยืนทาแล้วครับราคากะ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทบ่ต้อมก็ต่อรองได้คือเก่าครับไก่ไก่กะส่งฟรีครับไก่กะต่อรองกันเบิ่งครับถามกันเบิ่งว่าโทรมาจะไสกะ ต่อรองกันได้คือเก่าบ่ต้อมส่งได้คือเก่าครับผม
ครับพ่อเอาจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ขันพี่น้องมักแม่ลูกคมนี่เนาะ
ครับผม
พี่น้องมีเท่าใดสู่เท่าใดให้คุยกับทางพ่อสมบูรณ์ครับ
บ่แม่นว่าสิได้ไม่ง่ายสู้สิหาพ่อครับ คือควายมันก็บ่อึดดอกว่าต้อมตัวต่ำตัวสั่นตัวบ่เป็นตาพัฒนามันก็หลายแม่บ่ต้อม มันก็ส่วนเฮาสิได้มาครับแม่งสิก็ได้ถือว่าหายากแล้วล่ะบ่ต้อม
ครับพ่อนี่คือรายการที่สามเนาะพ่อเนาะ
รายการที่สามบ่ต้อมครับ
ละเอียดเป็นไงครับ
แม่นี่คือเป็น อ่าแม่ลูกตัวเมียบ่ต้อมความสูงของเพิ่นร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับรับกันไว้สามสิบหกบวกลบก็ได้บ่ต้อมเพิ่น เพิ่นท้องบ่ต้อมคือตัวท้องครับในท้องมีท้องประมาณห้าเดือนกว่าครับบ่ต้อม ท้องกันท้องกับกับเจ้าพระลานอุดรบ่ต้อมนะครับนะครับ
โอ้พ่อยิงใบให้แล้วเนาะ
ครับมีเอกสารครับผม
โอ้พันล้านอุดรนะครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นลูกซ้ายของเบิ้มพันล้านนะครับ
ครับผม
เอาพ่อแล้วลูกสาวเพิ่นเด้
ลูกสาวเพิ่นเป็น พ่อเพิ่นเป็นควายเผือกบ่ต้อมพ่อเพิ่นเป็น ลูกสาวเป็นลูกชายแก้วฟ้าครับคือเจ้าแก้วพญาบ่ต้อม
โอ้แก้วพญานะครับ
ครับนี่ครับเป็นเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกสาวของแก้วพญาบ่ต้อม
โอ้อะไรเบื้องนะครับพ่อ
ครับถือว่าถือว่าออกมาเป็นตัวดำก็ถือว่าสุดยอดบ่ต้อม
ป้าเพิ่งให้ลูกดีนะครับ
โอ้ให้ลูกดีครับควายแม่นะครับในในท้องก็ดีขึ้นกันครับนี่ครับ นี่ครับค่อยๆลูก
ตัวที่กระโหลกใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับโอ้แม่ถือว่าแข้งขาดีบ่ต้อม
โอ้ ย ป้าพี่น้อง พ่อมีใบให้เลยครับ
ครับมีเอกสารครับผมว่าไปไกลก็แม่ไหลได้บ่ต้อมเพราะว่าแข้งขาหน้าตา ข้อครับบ่ต้อม
โอ
ว่าถือว่ามาดีครั้บผมนี่ครับ
ยพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับ
ซื้อสองได้สามบ่ต้อมแม่นี่ครับผม
ป้าพ่อวันไทยมันดีคักแน่เนาะ
ท้ายดีหางดีครับถือว่า ผู้ใดไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อบ่บ่น่าพลาดบ่ต้อมแนะนำเลยครับตัวถือว่าพอสมบูรณ์แนะนำครับ เพราะ
โอ้ยพ่อลูกเพิ่นผู้สอนครับ
ครับถือว่าแม่เพิ่นแม่เขาก็ได้ลูกแรกบ่ต้อม ความสูงความใหญ่ความยาวยังไปต่อเลยครับบ่ต้อมความสูงของเพิ่นครับ
พ่อจังซี่เด้เปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
เปิดไอ้เปิดสามเปิดห้าหมื่นสามพันบาทบ่ต้อม ครับ เปิดห้าหมื่นสามพันบาทครับนี่ครับ
แต่ราคานี่ยังให้ต่อยเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองต่อรองได้ครับผม ครับผม
เอาพี่น้องครับคันพี่น้องมักคมไม่ลูกคมนี่เด้อ
ครับ
ลูกสาวนะครับ
ครับในท้องมีอีกว่าจ้ำ
โอ้ในท้องมีอีก
ครับผมตรวจที่สองได้สามตรวจท้องแล้วครับรับประกันท้องเลยครับในท้องครับ
พ่อครับผมว่าราคานี่คือซ้ำซื้อพันธุกรรมในการใจลูกเพิ่นเนาะ
ครับผมซ้ำ ให้ว่าถือว่าประหยัดมากก็จำราคาเพิ่นครับผม จะได้สามตัวมานั่นบ่ว่าผัวเมียก็คุ้มแล้วว่าจำ เพิ่นนั่นก็ส่วนน้องที่ออกมาก็ถือว่าใหญ่เกือบเพียงแม่เพิ่นละว่าจำ
อุ้ยหัวกะโหลกเพิ่นพี่น้องกระดูกเล็บแข้งเล็บขาหนาคักไงคักนะครับ
ครับผม นะเขาดีได้ว่าจำครับผม
โอ้พ่อยอมรับครับ
ถือว่าให้ลูก
เนาะเพิ่นให้ลูกดีครับนะพ่อเนาะ
ถือว่าพลังน้ำนมเพิ่นดีมากเลยว่าจำคุ้ยแม่นี่ครับผมว่า ให้ว่าพอสมบูรณ์ไป มักได้บ่จำจังการซื้อมาบ่แม่นว่าซื้อมาเดาไปขายไปแล้วก็แล้วบ่แม่นครับคือคือขายบ่ได้ก็เลี้ยงบ่เบื่อแม่บ่จำ
ครับพ่อ
ต้องมักซะก่อนจะจังแต่งต่อเพิ่นได้
การแนะนำอีกแม่หนึ่งเด้อคือแม่เพิ่นจะเป็นแม่ควายลูกแรกแล้วก็เพิ่นให้ลูกดีพร้อมคือลูกสาวเดินตามนี่เพิ่นจะเป็นลูกของแก้วพญานะครับเป็น
ครับ
อ่าควายเผือกแต่ว่าหากเพิ่นเกิดจากแม่ดำนะครับเพิ่นเลยเป็นตัวดำนะครับ
ครับถือว่ามาดีบ่จำ
แต่พี่น้องเบิ่งให้ชัดเจนอีกรอบครับ
ครับ
เพิ่นเป็นควายที่คอหนากระโหลกใหญ่แข้งขาใหญ่ๆครับ
ครับ ถ้าทำนี่ก็ก็สิเพียงแม่แล้วว่าจำกินนมจนว่า
โอ้พ่อตัวนี้ไปแท้
ครับ
ครับเป็นราคาแท้ครับ
กินนมจนว่าแม่แปะขาบิดดินว่าจำเดือคักถือว่ากิน
อืม
คักเติบถือว่าพลังน้ำนมดีมากว่าจำผู้ใดไปพัฒนากัแนะนำเลยครับแม่นี่ครับนุ่มๆครับแน่นๆถือว่าลูกแรกนะครับนี่ครับควบ
ครับพ่อครับ
ไปต่อได้อีกครับผม
เอาพ่อขอบคุณครับไปเบิ้งคมไม้ครับ
ครับผม
ครับพ่อนี่คือรายการที่สี่เนาะ
ครับผม ครับผมประการที่สี่บ่จอมครับ
โอ้ยแม่ว่าไงครับพ่อละเอียดเป็นไงเนาะ
แม่นี่ก็สุดยอดคือกันครับ ถือว่า มาดีว่าจอมแม่นี่ก็ได้ครับผม
อืมพ่อเพิ่นสูงปะครับ
แม่นี่ก็สถานะของเพิ่นก็คือเป็นลูกตัวผู้ว่าจอม ก็ลูกของเพิ่นเป็นลูกบิ๊กบุรีรัมย์บ่จอมบ่มีเอกสารครับแต่ว่าพอสมบูรณ์มั่นใจคือ เคยซื้อมาดูว่าจอมลูกบิ๊กบุรีรัมย์ก็เป็นจังซี่ครับผม แล้วก็ถือว่าแข้งขาหน้าตาครับเพิ่นอ่อนถือว่าความ ใหญ่ความยาวถือว่าไปเออบ่จอม เพิ่นสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบแล้วบ่จอมแต่ว่าเพิ่นอ้างเป็นสายเพชรอุดรบ่จอมนี่ครับผม ดีบ่ดีเพราะว่าเพิ่นมีพอคุ้มฝูงกับสิท้องแล้วบ่จอม ก็พอสมบูรณ์กับบ่กล้าการันตีคือบ่ได้ตรวจท้องแม่บ่จอม ตรวจท้องที่เพิ่นก็ หลายๆตัวคันสิตรวจเบิดก็ประมาณ สองสามพันแม่บ่จอม
อืมเผลอๆบ่อยู่นะพ่อเนาะ
งั้น ครับค่าตรวจท้องก็เอาไว้จะลดให้พี่น้องดีกองสิแม่บ่จอม
เอาครับชัดเจนครับพ่อ
ครับคือควายราคามันประหยัด ข้าเจ้าเสียวเบอร์ให้โอ้เสียวน้ำบัตรให้นายห้อยเพิ่นบ่เอามาสิบ่จอม ข้าเจ้าบ่บ่มองเห็นความสำคัญตรงนั้น เขาก็ บ่มีคือคือคือนี่คือเป็นลูกบิ๊กบุรีรัมย์แน่นอนบ่จอม
พ่อเพิ่นคือไทยลูกดีแท้ครับเนาะ
โอ้ให้ลูกดีบ่จอมน้ำนม
กระดูกแข้งขายาวคักไหมครับ
โอ้ขาเหี่ยวบ่จอมเอาไว้เท่าจับสัตว์บ่จอมสิเพียงแม่แล้วครับ
โอ้เก่งๆครับพ่อการจะลูกเพิ่น
ครับผม ครับผมก็ได้หาเดือนกว่าบ่จอมเนี่ยสิได้เข้าสิเข้าหกเดือนบ่จอม คือว่ามาดีบ่จอมแม่เพิ่นกะ ผมว่าประมาณก็อยู่บ่ได้แล้วบ่จอมนี่ ต้องเปิดไว้ สามหมื่นเก้าพันบาทบ่จอม
พ่อราคานี้ยังให้ต่ออยู่เนาะ
แล้ว ต่อได้ถือว่าถึกได้บ่ต้อมมันตกตัวละหมื่นหน่อยๆได้บ่ต้อม ครับผมตัวละหมื่นกว่าครับแต่แต่ลูกเพิ่นนี่ก็ถ้าหนวดกับพ่อ พอเพิ่นสะพายแล้วก็เป็นขายตัวเศร้าสี่เศร้าหาพันโดนได้บ่ต้อมนี่แม่เพิ่นกับน้องเพิ่นก็สิเหลือหน่อยลง ถือว่าตอบโจทย์ได้บ่ต้อมผู้ใด อ่ามักว่าถือว่าเอาก็น่าอดบ่ได้ก็ซื้อหรือบ่ต้อมเพราะว่าโทษก็พอบุญกับต่อรองบ่ยากเด้บ่ต้อมขอให้ขอให้มักของ ผมเนี่ยก็ขายได้หรอครับบ่บ่ถึงว่าสิไปเอาจริงจังปานนั้นบ่ต้อม ซื้อมาถือครับเฮาซื้อมาถือเข้ากับ
ครับพ่อ
แบ่งพี่น้องถือได้บ่ต้อมเฮาจังรักษามาตรฐานของเฮาบ่ต้อม
เอาเอาสินะพ่อเนาะ
ครับ
คันพี่น้องท่านใดที่มักคุยแม่ใหญ่กับลูกซ้าย ดีๆจังซี่เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดคุยกับทางพ่อสมบูรณ์เด้อครับพี่น้องอย่าฝากว่าถึงว่าแพง
ครับ ครับ
ผมก็ว่าในราคานี่กับควายตัวสำนี่กะหนาเลี้ยงหนาเอาไปพัฒนาต่อได้ครับ
ครับผมเฮาเว้าไปคักหลายก็สิว่าเฮาย่องเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
เอาไอ้คุ้ย ไอ้สินค้าของเฮาคือขายไปก็เป็นตัวโฆษณาให้เฮาแล้วล่ะบ่ต้อม ว่าเฮาเปิดซ้ำนั้นซ้ำนี้ ก็คันเฮาย่องคักหลายก็สิว่าโอ้ยแกแม่นเว้าคักว่าสิว่าก็คันมันผสมกับบ่เว้าแล้วเนาะบ่ต้อม
ครับพ่อ
ครับอันนี้ประหยัดทั้งราคาแล้วก็ตัวคุ้ยก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วบ่ต้อม
เอาจังซี่ก็ได้พ่อ พี่น้องครับคันพี่น้องเบิ้งบ่ชัดเจนมองใดเด้อให้มาจุงเบิ้งนิสัยใจคอ
ครับ ครับ
หนาข้อกับพ่อสมบูรณ์นิดนึงส่วนราคานี่ต่อรองในเบิดมือนะพ่อเนาะ
ครับผม ต่อรองนี่ถือว่าราคาถือว่าต่อรองได้มากว่าต้อมเลยครับ
เอาครับพ่อโอ้ยมักกันอยู่ครับพ่อแม่บักไง
ครับ <laughs> แม่ใหญ่มากเลยครับเนี่ยครับ
ครับ เอาพ่อเบิ้งคมไหมครับ
ครับ
ครับพ่อนี่คือรายการที่ห้าเนาะ
รายการที่ห้าบ่ต้อม
ครับเป็นยังไงเนาะพ่อละเอียดเพิ่น
ครับ รายการที่ห้าบ่ต้อมแม่นี่ก็เป็นแม่ลูกตัวเมียบ่ต้อม ลูกก็ ถือว่าในท้องก็ถือว่ามีท้องแล้วบ่ต้อมเนี่ยเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าผสมโดนแล้วแต่ว่าลูกก็กินนมห่างแล้วบ่ต้อม ให้ว่ามือละเทื่อครับผมนี่ครับ
ครับ
ครับตะกี้แห้งครับแห้งแท้ บัดนี้ก็ ถือว่า คือว่าท้องแล้วครับเพราะว่าตัวท้องกับมั่นใจว่าบ่ต้อมนี่ครับ ครับถือว่ามั่นใจว่ามีท้องครับเปิดไว้ในราคาอ่าบ่ลืมบอกส้มสูงส่วนสูงเพิ่นมาต้อม
ครับพ่อ
ความสูงเพิ่นสามสิบห้าบวกลบบ่ต้อมแต่ว่าถือว่าลำตัวยาวครับถือว่ามาดีแล้วบ่ต้อมนี่ราคาประหยัดมากเปิดไว้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทบ่ต้อมนี่
โอ้ในราคานี่คุยแม่ใหญ่กับลูกสาวเดินตามนะพ่อเนาะ
ครับ ครับลูกสาวเดินตามครับลูกกับว่ามันตัวน้อยครับแม่ก็ยาวแล้วก็ถือว่ามาดีบ่ต้อม
โอ้พ่อราคากับพ่อซื้อพ่อต่อเลยครับ
โอ้ราคาประหยัดซื้อสองได้สามบ่ต้อมนี่ครับ
โอ้ย
สามหมื่นสี่พันบาทนี่ถือว่า บ่ใครพอเด้บ่ต้อมเท่าที่พ่อ
พ่อผมว่าโครงสร้างเพิ่นดีไหมครับพี่น้อง
ครับของสั่งดีครับ
สังเกตเบิ่งเด้อ
ครับลำตัวยาวครับ
กระดูกเล็กแข้งเล็กขาเพิ่นหนาใหญ่ดีไหมครับ
ครับ
อืม
ถือว่ามาดีแล้วว่าต้อมประหยัดก็ว่าคุ้มค่าเงินแล้วว่าต้อม
พ่อลูกสาวเพิ่นเป็นลูกตัวไหนก่อนครับ
ลูกสาวเพิ่นเป็นสายกันเก้าเจริญครับเป็นหลานเก้าเจริญครับผมเพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานเก้าเจริญครับผม
อ๋อเพราะว่าเพิ่นมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะพ่อเนาะ
ครับเพิ่นมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงบ่ต้อมเพิ่น เพิ่นมาถือกับแรงมาหันเพิ่นเพิ่นก็เลยยุบบ่ต้อมบัดนี้เพิ่นหัวก็สิตึงขึ้นมาถือหญ้าถือฝนจักหน่อยครับช่วงแรงๆบ่มีหญ้ากินเลยครับผมไปเบิ่งเพิ่นบ่มีฮอดเฟืองให้กินบ่ต้อม
โอ้พ่อว่าอยากคิดสภาพตอนเพิ่นท้องไงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ถือว่าท้องครับถือว่าบ้านใหญ่ปานใดครับแต่ว่าก็เพิ่นก็ว่าเพิ่น เพิ่นล้อมลวดไฟไว้บ่ต้อมมันมีพอคุ้มฝูงอยู่หั่นบ่ต้อม ก็คือผสมคือติดเลยบ่ต้อมเพราะว่ามันมันบ่ค่อยขังแม่บ่ต้อม มันบ่มันค่อยขังบ่ติ่งคือคือผสมติดยากบ่ต้อม
ครับ
ซุมนี่คือเขาคือขึ้นแล้วก็ติดเลยครับผม
พี่น้องครับคือตอนนี้กับเบื้องแล้วภาพรวมๆนะครับ
ครับเปิด
เพิ่นอยากจะเป็นควายขาดความสมบูรณ์แน่นะครับคือสิ่งพวกนี้เขาสามารถไปเติมแต่งได้นะพ่อเนาะ
ครับผม ครับเรื่องเรื่องจอยนี่เฮ็ดให้อ้วนเฮ็ดบ่ยากว่าต้อม เฮ็ดโครงสร้างน้อยเฮ็ดให้ใหญ่จังเฮ็ดบ่ได้ครับผม
แม่นครับ
จอยเฮ็ดให้อ้วนนี่ ไผก็เฮ็ดได้ครับผม
กันนาเลี้ยงนาเอาไปพัฒนาต่อด้วยครับพี่น้อง
ครับ ก็พอสมบูรณ์มากเลยครับว่ารอดหลักเพิ่นสิรอดได้บ่เนาะก็ก็คุยเบิ่งครับครับ พอสมบูรณ์ใจดีๆได้คันคันส่งนั่นก็รุดแล้วได้บ่ต้อมบ่ บ่ให้พลาดครับผมขอให้มักของพอสมบูรณ์ก็ดีใจก็ให้เพิ่นได้บ่ต้อม
ครับพ่อ
ว่าตั้งแต่คุ้ยไปลงย่ำใดเพิ่นก็ว่าโทรมาหาพ่อคุ้ยฮอดแล้วเด้อโอ้ยพ่อผมมามันสิบ่ดีปานนี้เพิ่นสิวางสิได้บ่ต้อม
แม่นบ่พ่อโอ้ย
ครับ เพิ่นบ่ตรวจเช็คจักตัวเพิ่นบ่วัดไหมมันสูงได้บ่เพิ่นบ่จักเที่ยบ่ต้อม
อืม
ก็ถือว่าดวงดีเพิ่นก็ดีถือกันครับก็โทรมาหาเช้าปานนี้แหละครับเสี่ยวอีกอยู่นะพ่อให้มันนั่นกว้างจักหน่อยกันเพิ่นก็บอกเบ่ว่าจะหาไม้รถพ่อสิเอาเพิ่นก็วางซี่ครับผม
คือ ครับพ่อ
รายการที่หกบ่ต้อมครับ
เอาพ่อ พ่อเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ครับแม่นี่ก็คือ อ่าแม่ลูกลูกแรกบ่ต้อมลูกเพิ่นเป็นตัวผู้ครับเพิ่นเป็นลูกของโก้เมืองเพชรบ่ต้อม เพิ่นเป็นลูก้เอ่อเป็นลูกโก้เมืองเพชรครับมีเอกสารครับบ่ต้อมความความสูงของแม่นี่ก็คือเพิ่นยังอ่อนอยู่บ่ต้อม
โอ
ให้ว่าฟันยังเพิ่นผสมแต่น้อยครับผมนี่ครับฟัน ให้ว่าฟันยังอันนั้นแม่บ่ต้อม
โอ้ฟันยังแน่นอยู่
ฟันนมๆหัวก็สิเพาะทำซ้ำนึงนี่ครับผมนี่ครับ
เอา โอ้แสดงว่าเพิ่นทับแต่น้อยนะพ่อ
เพิ่นเพิ่นผสมแต่น้อยบ่ต้อมให้ว่าความใหญ่ความสูงยังไปต่ออีกบ่ต้อม
โอ้แต่ว่าพ่อมีใบเอกสารตัวลูกเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
เอกสารครบแล้วครับครับอันนี้คือลูกโก้เมืองเพชรแท้เลยครับ
โอ้ลูกโกงเพชรนะครับ
ครับผู้ใดก็อยากได้ครับ ผมคือเอาไว้ถ้า จับสัตว์ไว้ในคอกไว้เถอะไว้เถอะเบิ้งเล่นเนาะว่าต้อมเนาะ ถือว่าราคาประหยัดครับผม
เอาพ่อ เพิ่นให้ลูกดีนะครับ
โอ้ให้ลูกดีมากเลยครับนี่ครับนี่คือ
<laughs>
นี่คือลูกโก้เมืองเพชรครับ
อันนะ
ผม แม่เพิ่นก็เป็นเป็นลูกเก้าเจริญเนี่ยบ่าวต้อมนี่เพิ่นบ่มีเอกสารบ่าวต้อม เลยมีเอกสารแต่ลูกเพิ่นครับ
พ่อ ลูกเพิ่นแข้งขายาวเนาะ
โอ้แข้งขาเหี่ยวแข้งขาดีครับ ผม
เอ
ถือว่ามาดีเลยบ่าวต้อมนี่ครับ
อ
ผม
เอาพ่อของหน้าตาแม่เพิ่นเนี่ย
ครับ
โอ้พ่อแม่เพิ่นปั่นควายแม่สาวเนาะ
ครับครับมันป่านป่านแม่สาวบ่ต้อม
<laughs>
ป่านบ้านได้ลูกครับ ผม
พ่อเพิ่นก็หน้าตางามเลยครับ
โอ้หน้าตางามหน้าเขาเปิดได้บ่ต้อมเป็นข้อมยังดีครับความสูงความใหญ่เพิ่นไปต่อได้อีกบ่ต้อม
อืม โอ้พี่น้องหน้าเขาใหญ่ๆนะครับ
ผู้ใดครับ โอ้หน้าเขาดีครับงอนยังถือว่าเง่าลำตัวกับเง่าเนี่ยบ่ต้อมพูดอะไรเพิ่นลูกเพิ่นครับผม เอาไว้เลี้ยงไว้ทะเบื้องครับผม
พ่อไม่ลูก เนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อแท็กซี่เดี๋ยวพอเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้ให้ประหยัดที่สุดบ่ต้อมเปิดไว้ สามหมื่นสองพันบาทต่อรองได้บ่ต้อม
พ่อคันแม่นหลุดสามนี่ได้บ่
กะกะโทษมากครับผมกันใกล้ๆกะโทษมากครับผม
ไกลๆกันโทรมาเนาะ
ครับเรื่องหลักกับตั้งไว้หลักคือสิรอดกะก็ต้องมักของพ่อสมบูรณ์ซะก่อนเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าแข้งขาใหญ่แล้วบ่ต้อมเพิ่นบ่ทันแตกซื่อๆดิ
พ่อเบิ่งแข้งขาเพิ่น
ครับแข้งขาใหญ่หน้าเขาใหญ่บ่ต้อม้
โอ เล็บหนาแต่น้อยครับ
ครับดอกเขาใหญ่ขวัญก็ดีโอ้เล็บดีเนาะบ่ต้อมเนาะ
โอ้เล็บดีครับพ่อ
เล็บเล็บคือพอครับผมเล็บสักดีดีครับผม
เอาพี่น้องเบิ่งบรรทายแม่เพิ่นและลูกเพิ่นเด้อครับ
ครับ หางไทยหางดีบ่เจ้านี่เพิ่นนี่ครับ
โอ้ยหางยาวหางลึกแม่พี่น้อง
ครับ
อืม
ถือว่ามาดีบ่ต้อมเปิดไว้สามหมื่นสองครับผมนี่ครับ
พ่อกันหนาเลี้ยงแล้วเนาะพ่อเนาะราคานี้เนาะ
โอ้มาเลี้ยงครับผมเป็นเป็นเตาทิมไว้น้ำมูครับหนุนใหญ่มากอะ จังอันไว้แม่เพิ่นไปก็ได้ถือว่าบ่บ่อันไว้เพิ่นให้ลูกดีบ่ต้อม
พ่อผมเบิ่งแล้วเพิ่นให้ลูกหวีเพราะว่าหยัง
ครับ
คือแม่ดำให้ลูกเผือก
ครับให้ให้ลูกเผือกครับบัดนี้
เนาะ หายากนี่ครับ
บัดนี้พันธุกรรมก็ดีแล้วว่าต้อมนี่
โอ
เป็นเป็น้ลูก เพิ่นเป็นพันธุกรรมของเก่าเจริญว่าต้อมเบื้องหน้าเขาเบื้องสีเพิ่นหรอครับนี่ครับ
โอ้ขยันเพิ่นให้ลูกดีพ่อ
ครับเพิ่นให้ลูกดีเพิ่นพันธุกรรมสองสั้นเลยเด้
แม่นครับแม่นครับเพราะว่าเพิ่นมีพันธุกรรมในตัวเพิ่นครับ
ครับ ครับพันธุกรรมของแม่ก็มีของลูกก็มีครับผม
พี่น้องครับอ้วนมานี่ก็เป็นราคาแล้วครับ
ครับ ผู้ใดมีควายไปปล่อยไว้น้ำมูนะว่าต้อมเนาะ
เนาะพ่อเนาะ
ไปปล่อยไว้น้ำมูแล้วก็ เอาไปน้ำมูคันมีควายก็คือแก่นี่ออกเลยครับนี่ครับบ่ต้องผูกครับปล่อยตะเข้าไปหามูเลยครับบ่บ่มีหนีไปไสครับนี่ครับเห็นไหมว่าต้อม ว่าสิบ่เอาป้าบัดเบิ่งคักๆบ้ากูปจิมไม่กันเลยตัว
อ
มาเห็นลูกืเย็บมันบ่เอาถือว่ามาดีครับผม
ม เอาพ่อครับไอ้เบิ้งคมไหมครับ
ลูก ครับ
ครับพ่อนี่คือรายการที่
และการที่เจ็ดสุดท้ายว่าต้อมสุดท้ายครับนี่ก็คือแพ็คคู่ว่าต้อม
เจ็ดบอกครับ อ๋อพ่อจะเปิดแพ็คคู่เนาะ
ครับเปิดแพ็คคู่ครับคือเปิด กับราคาคนละราคาคือเอาทั้งสองก็ได้ว่าต้อมมักไว้เพราะว่ามักตัวผู้ก็ได้ตัวผู้มักตัวแม่ก็ได้ตัวแม่ว่าต้อม
โอ้คือเป็นผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะพ่อ
อ่า ผู้หนึ่งแม่หนึ่งครับผม
เอาจังสั้นพ่อบอกเป็นแต่ละตัวเล็กก็ได้เอาตัวแม่ก็ได้พ่อตัวแม่ครับ
ครับผม ตัวเมียนะครับคือตัวนี้เป็นลูกสาวของบิ๊กเบิร์ดว่าต้อม เป็นลูกสาวของบิ๊กเบิร์ดครับสูงกะ กะร้อย สูงกะร้อยยี่สิบปลายปลายว่าต้อมนี่ก็คือลูกสาวบิ๊กเบิร์ดว่าต้อมแข้งขาถือว่ามาดีว่าต้อมขาเง่าครับผม
อืม
นี่แหละครับคุ้ยคุ้ยสิใหญ่บ่ได้หนาแต่หน่อยได้เนาะว่าต้อม
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดสิครับพ่อ
ครับอันอันนี้คืออันนี้คือลูกสาวบิ๊กเบิร์ดครับผมนี่หนาเขาดีมากครับสีดีอ้างดีครับนี่ครับ
พ่อได้เดือนแล้วก่อนครับ
เพิ่นนี่หัวกันก็ได้แปดเดือนว่าต้อม
แปดเดือน
ครับอยู่ในเอกสารเพิ่นนะครับ
โอ้นี่เนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละว่าต้อมครับนั่นแหละนั่นคือลูกบิ๊กเบิร์ดเพราะเป็นใบขอ้งบิ๊กเบิร์ดครับ
โอ เอกสารชัดเจนเลยครับ
มีใบมีหลอดสำเนาถูกต้องครับผมนี่ครับ
เอาพ่อเบิ่งบรรทายเพิ่น
ครับบรรทายถือว่ามาดีว่าต้อมเป็นหางอัตลักษณ์ที่ดีครับนี่คือลูกบิ๊กเบิร์ดครับส่วนที่ได้มาได้บ่ต้อมนี่ซ้ำนึงก็ได้มายากอยู่ดิ
โอ้
ครับผม
เอาพ่อเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับมื้อนี้
โอ้หน้าตาดีครับหน้าเขาเปิดกว้างมาเขาใหญ่มากเลยบ่าวต้อม
เอาพ่อเขาเขาใหญ่เลยครับ
ครับบิ๊กเบิร์ดนี่คือเขาใหญ่แท้ครับเนี่ยครับไปปล่อยใส่มือไว้เนาะบ่าวต้อมเนาะ เนี่ยครับไปปล่อยใส่มือไว้นี่ครับกล้วยสีใหญ่คือเป็นอ่างกับขายาวๆใช่ครับ
โอ้ขายาวอยู่ครับพ่อ
ครับขายาวครับกินเก่งมากเลยครับนะครับ
อืมราคาได้พ่อเปิดแพงไหมครับ
ครับราคาเปิดไว้ สองหมื่นห้าพันครับผมสองหมื่นห้าพันบาทครับผม
สองหมื่นห้าพันบาท
ครับคือลูกบิ๊กเบิร์ดต่อรองได้เด้อบ่าวต้อม
ครับพ่อ
ต่อรองได้เติบไปถือว่าเติบหนึ่ง
เอาพ่อเบิ่งตัวผู้ครับวันนี้
ตัวผู้นะครับตัวผู้ก็คือผู้รอครับนี่คือว่ารอมากเลยครับ
เอาพ่อเบิ่งก็แข้งขาใหญ่เถอะเนาะ
อู้ขายไงครับอันนี้เป็นลูกของเจ้าไม้ครับผม
อู้เจ้าไม้เลย
อันนี้ลูกเจ้าไม้ของแท้ครับผมเอกสารก็ สำเนาถูกต้องครับผมครับผม
พ่อมีใบให้เนาะ
มีเอกสารครับนี่สำเนาถูกต้องครับผมนี่ครับลูกเจ้าไม้ครับผม
อู้ลูกชายเจ้าไม้ครับพี่น้อง
อ่า
เอาพ่อใบเก่าๆสิแหละของแท้
ของแท้ครับผม <laughs> บ่ได้ว่าบ่ได้ว่านั่นเลยครับนี่ครับ
ครับ
ครับนี่คือเจ้าไม้ครับเบิ้งแข้งขารถบ่าวต้อม
โอ
ผมฉีดยาบำรุงแล้วบ่าวต้อม
้
ยาขยายโครงสร้างก็ฉีดแล้วครับนี่
อืมครับ
ฉีดฮอดขยายโครงสร้างครับกำลังสิมาดีแล้วครับกินกินเก่งมากเลยบ่าวต้อม นี่ครับถือว่ากินเก่งมากครับนี่ครับนี่คือ
พ่อราคาดีครับ
ราคาเปิดไว้ก็คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเจ้าไม้นะครับผม
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ครับเพิ่นนั่นก็เปิดอัน เท่าไหร่คือว่าเปิดสองหมื่นห้าอ่าครับอ่าตัวนี้ก็คือสองหมื่นห้าแม่ตัวแม่สองหมื่นห้าครับตัวนี้ก็สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบ่าวต้อม
สองหมื่นห้า เอาพ่อขันยกคู่นี่หามือในบ่
ขันยกคือคู่กะจังโทรมาถามเนาะบ่าวต้อมเนาะ
<laughs> ได้ครับ
อ่า ราคากะโทรมาต่อเบิ้งขันสองกะได้ไปส่งหม่องเดียวเนาะบ่าวต้อม
อู้ยแมนครับพ่อ
กับประหยัดค่ารถลงอีกกะกะต่อรองเบิ่งครับถือว่ามีสะพันรถกำดีๆบ่าวต้อมกับเบิ้งเบิ้งคอขารถบ่าวต้อม เบิ้งคอขาครับผม
อืม แมนแมนครับพ่อ
ครับผมถือว่าใหญ่มากเลยครับนี่ครับ หน้าเขาบานี้เขากลางๆเลยกับว่ามันว่ามันหน่อยเด้อบ่าวต้อมเนี่ย
ครับ
กำบ่หุ่มแล้วครับนี่ครับพูดนะกกเขากำบ่หุ่มขนาดเก้าเดือนสิบเดือนนี่ครับเก้าเดือนสิบเดือนถือว่าใหญ่มากเลยบ่าวต้อมนี่ เป็นเงาเป็นกกหางเป็นก็ดีบ่าวต้อม เบิ่งเขาหางเพิ่นบ่าวต้อม คือเพิ่นน้อยอยู่สายนี่ก็คือบ่ทันมาเด้บ่าวต้อมเนาะ
เพิ่นก็ต้องรออยู่จักหน้อยพ่อ
อู้ครับ
แมนครับ
สายอุทัยต้องใจเย็นแมนหลีด้วยครับ
แมนครับ
อ่ามาโตช้าแต่โตแน่นอนแมนอีหลีครับผม
คลิปนี้มีเกร็ดรายการนะพ่อเนาะ
ครับมีเกณฑ์รายการครับผมกาด
ครับ
ครับ
ขันพี่น้องมักตัวใดสู่ตัวใดเด้อให้คุยกับทางพ่อสมบูรณ์ครับ
ครับ
เอาพ่อถิ่มท้ายแล้วพ่อมีอย่างฝากพี่น้องเอฟซี
ครับผมก็ฝาก
หรือพี่น้องเบิ่งคลิปนี้บ่ครับ
ครับ เอฟ ซี ที่ผ่านมาเด้อบ่าวต้อมเอ้ยกับผมกับบ่าวต้อมก็ สู้กันมาหลายคลิปแล้วครับก็ถือว่าตอบรับดีเนาะบ่าวต้อมเนาะ
แมนครับ
ตอบรับดีครับว่างหันเจ็ดรายการก็ถือว่าหมดครับหมดทุกรายการก็ได้ไปหามาใหม่ ก็เพราะมันหามาไงเด้อบ่าวต้อมโซ่สิได้มาได้ครับนี่ก็ได้ ไปหลายมือหลายเว้นหลายหม่องบ่าวต้อมก็โซ่สิได้มาให้พี่ให้น้องก็เปิดก็ถือว่าเปิดเราแบ่งพี่แบ่งน้องบ่าวต้อม ที่ผ่านมาก็ถือว่าตอบรับดี เอฟ ซี ที่ผมเล่ามาล่ะครับถือว่า ไปส่งเพิ่นก็มักบัดทุกหม่องล่ะครับไปส่งเพิ่นก็ท่าเบิ่งหลายเด้อบ่าวต้อม เพิ่นอยากให้ไล่ไปให้เบิ่งก็บ่ได้มีในคอกก็มืดจังซี่บ่าวต้อม
ครับ
ครับบัดนี้ก็เบิ่งคลิปดีกว่านะบ่าวต้อมเนาะ
แม่นครับพ่อ
เบิ่งส่วนสูงเบิ่ง ข่าว ครับ ครับ
เอาพ่อคือดีใช่ไหมคือดีนะครับ
นี่ ครับเสียกะครับถือแถมไปผู้ใดซื้อกล้วยก็ได้ไปส่งส่งกล้วยก็ได้เสือน้ำครับผมนี่ครับ
โอ้ สอสมบูรณ์ฟาร์มนะพ่อเนาะ
ครับเสือฟาร์มครับผมเพราะ
โอ้เสียงามเลยครับ
ครับเพราะได้ขึ้นฮอดกันบ่าวต้อม
อืมเอา
เอ่อเพราะได้ว่าเพราะได้ขึ้นฮอดกันครับผม
ครับพ่อขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้
ครับ ครับ
อ
ถือว่าที่ผ่านมาตอนรับดีครับขอบคุณครับครับ
ครับ ครับพ่อขอบคุณคร
ครัับครับ
บ